ลุงพล รดน้ำมนต์ล้างซวย หลังมีคนทักโดนของ หลังจากที่ช่วงนี้ ลุงพลมีประเด็นร้อนหลายอย่าง มีหลากหลายปัญหา เรื่องราวเข้ามากระทบลุงพล ไหนจะเรื่องเงินรับบริจาค เพื่อที่จะมาสร้างองค์พญานาคนั้น และเรื่องสถานที่ที่จะสร้างองค์พญานาคด้วย เนื่องจากที่ดังกล่าวนี้เป็นที่สพก.ไหนจะเรื่องคุณน้ำฟ้า คุณหมอปลา เรื่องหมอเอกก็ตามมา ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น นอกจากนั้นก็ยังมีคนทักลุงพลว่า ลุงพลโดนของใส่ ทำให้ลุงพลมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่น เป็นเพราะคุณไสยหรือเปล่า ล่าสุด ลุงพลได้ไปอาบน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมดวงกับพระอาจารย์พล ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ลุงพลนับถือ ที่วัดดานพระอินทร์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เป็นความเชื่อของคนทางภาคอีสาน ลุงพลได้กล่าวว่า หลังจากที่ได้อาบน้ำมนต์ ก็รู้สึกว่าใจเย็นลง ทำอะไรแล้วก็มีสติเพิ่มมากขึ้น หลังจากนี้ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม ถ้ามีงานข้างนอกก็จะไปรับงาน แต่ถ้าไม่มีก็จะทำงานทำไร่ที่บ้านเหมือนเดิม และลุงพลก็ขอฝากให้คนที่ดูข่าว คนที่ติดตามลุงพล ให้ช่วยดูข่าวอย่างรอบคอบ รอบด้านด้วย แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นต่างๆของลุงพลนะคะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ